ไหนนกอยู่ไหนเนี่ยทำไมเราดูในรีวิวแล้วเขาบินมาแล้วนกไม่มา สวัสดีบางปู เย้ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะครีมจะพาทุกคนมาเยือนถิ่นสมุทรปราการนั่นเองค่ะ และก็สถานที่สวยๆในตำนานแห่งนี้ถ้าไม่มาก็ไม่ได้แล้วนะครีมจะพาทุกคนมาชมวิวถ่ายรูปดูนกนะคะ และก็มาสัมผัสบรรยากาศสุดคลาสสิกเสน่ห์ของที่นี่ค่ะ สถานีตากอากาศบางปูนั่นเองค่ะ จะบอกว่าสวยมากๆไปค่ะทุกคนไปถ่ายรูปเล่นกันไปเลย หลังจากที่เรานะคะได้ถ่ายรูปดูนกชมวิวกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ค่ะครีมก็มาอยู่หน้าบริษัทแห่งนี้นะคะ นั่นก็คือบริษัทยูโทเปียนจำกัดนั่นเองค่ะ ที่นี่ครีมได้ข่าวมาว่าเขาเป็นโรงงานต้นแบบในการประหยัดพลังงานนะคะ เพราะเขาเนี่ยกวาดรางวัลในการประกวดด้านประหยัดพลังงาน หรือว่าสิ่งแวดล้อมมาเยอะมากๆเลยค่ะเพื่อนๆสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นนะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนตามครีมมาเลยค่ะ และตอนนี้นะคะครีมก็เข้ามาถึงด้านในของโรงงานแล้วค่ะ แล้วก็มาเจอกับไกด์ของเราแล้ว สวัสดีค่ะพี่หญิง
สวัสดีค่ะน้องครีม
อย่างที่คิมบอกไปเมื่อต้นคลิปค่ะว่าโรงงานแห่งนี้เนี่ยเป็นโรงงานต้นแบบในด้านของการประหยัดพลังงาน วันนี้คิมก็เลยขอให้พี่หญิงมาเป็นไกด์นะคะพาทัวร์ว่าโรงงานแห่งนี้เนี่ยประหยัดพลังงานยังไงบ้างได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ
ได้ค่ะ
ค่ะธรรมดาแล้วทางเดินเนี่ยค่ะที่ corridor ตรงนี้นะคะ ก็จะเปิดปิดไฟนะคะ
อ่า
จะไม่มีการไม่ได้เปิดไฟไว้นะคะพนักงานเดิน
ค่ะ
แล้วก็อย่างโคมไฟอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะมีกบติดพวกโคมสะท้อนแสงเป็น reflect นะคะแล้วก็ตัวพลาสติกที่จะกระจายแสงมากขึ้นนะคะ
อืม
แล้วในช่วงเวลาพักหรือไม่มีการใช้งาน อันนี้เป็นห้องช่างใช่ไหมคะไม่มีการใช้งาน
อืม
ก็จะปิดไฟอยู่ตลอด เนื่องจากว่าตัวมาตรการเนี่ยเราจะทำหลาย ๆ แบบนะคะ เวลาของระบบจ่ายอากาศนะคะ เป็นระบบ chiller ใช่ไหมคะ จ่ายอากาศให้กับทั้งหมดของโรงงาน เมื่อเวลาจ่ายอากาศเนี่ยเราต้องเริ่มสตาร์ท
ค่ะ
7:45 แล้วเราจะปิดอีกครั้งอ่ะก็คือ
อืม
4 โมงเย็น ฉะนั้นเนี่ยเราจะมีมาตรการอีกอันนึงก็คือสลับกันพักพนักงานแต่ละห้องอ่ะก็คือจะเหวี่ยงเวลาทำไม่พร้อมกันค่ะก็นี่มาตรการในเรื่องของแอร์ปรับอากาศนะคะ
อืม ค่ะ
ที่เคยบอกน้องครีมไปนะคะ
ค่ะ
ว่าในโซนออฟฟิศนะคะ ก็จะใช้เป็นแอร์
อืม
split type นะคะเราก็จะมีการกำหนดระยะเวลาในการเปิดปิดนะคะ
อื ม ค่ะ
เราจะเซตอุณหภูมิมาที่ประมาณ 25 องศาเซลเซียสค่ะอุปกรณ์ที่เราเลือกก็จะเห็นว่าเป็นเบอร์
อืม
5 อะไรอย่างเงี้ยนะคะโซนของห้องปฏิบัติการห้องแลบอะค่ะ
อืมค่ะ โอ้
ก็จะเห็นว่าเนี่ยในโซนออฟฟิศเอยใช่
มันสว่างเนาะ
ก็จะทำให้เราเนี่ยใช้หลอดไฟน้อยลง เนื่องจากว่าเราได้แสงธรรมชาติเข้ามาทั้งสองฝั่งนะคะ
ค่ะ คือครีมจะบอกว่าในด้านของการประหยัดพลังงานเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่ไกลตัวเลยนะคะ หลังจากที่ครีมเนี่ยได้เอาไปทำเองที่บ้านนะ แล้วก็มาเห็นความเอาจริงเอาจังค่ะในระดับมาตรฐานธุรกิจโรงงานเนี่ยครีมว่าเพื่อนๆนะคะ ก็ควรจะใส่ใจเรื่องนี้กันมากขึ้นครีมเองก็จะใส่ใจมากขึ้นเช่นกันค่ะ ยังไงนะคะครีมก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด See First ให้ครีมกันด้วยนะคะ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดทุกความสนุกที่ครีมจะนำมาฝากในตอนต่อๆไปวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย